สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ Jakkrapan Roopngam จะมาสอนการร้อยมาลัยกลมลายตาประชุมเล็ก หรือในบางท่านอาจเรียกว่า มาลัยลายประทัดครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการร้อยกันเลยนะครับ ครับก่อนที่จะเริ่มร้อยนะครับ เรามาดูดอกไม้ในแต่ละชั้นนะครับ ชั้นที่1นะครับกุหลาบ2พุด1กุหลาบ2พุด1กุหลาบ2และพุด1ชั้นที่2กุหลาบ1พุด2กุหลาบ1พุด2กุหลาบ1พุด2ชั้นที่3กุหลาบ2พุด1กุหลาบ2พุด1กุหลาบ2พุด1ชั้นที่4พุด1กุหลาบ2พุด1กุหลาบ2พุด1กุหลาบ2ชั้นที่5พุด2กุหลาบ1พุด2กุหลาบ1พุด2กุหลาบ1ชั้นที่6พุด1กุหลาบ2พุด1กุหลาบ2พุด1กุหลาบ2หลังจากที่เราร้อยครบถึงชั้นที่6แล้วเราก็กลับมาเริ่มร้อยใหม่ในชั้นที่1ร้อยสับหว่างไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามที่เราต้องการ ต่อมาเรามาดูวิธีการร้อยกันเลยนะครับ เริ่มต้นให้ร้อยแป้นใบตองใส่เข็ม จากนั้นพับกลีบกุหลาบโดยหันด้านข้างขึ้น พับทบแบบจับจีบโดยพับทบครึ่ง พับตลบมาด้านหน้าและด้านหลัง จากนั้นร้อยลงไปที่เข็มโดยระยะจากด้านข้างกลีบจนถึงจุดร้อยประมาณ2เซนพับกลีบที่2โดยหันด้านข้างออกเช่นเดียวกัน จากนั้นร้อยดอกพุดลงไป ให้ปลายกลีบของดอกพุดเสมอกับปลายกลีบของดอกกุหลาบ จากนั้นร้อยกุหลาบลงไป2กลีบร้อยดอกพุด1ดอกร้อยกลีบกุหลาบ2กลีบ วัดระยะให้กลีบดอก เท่ากันก่อนร้อยลงไป และจบชั้นที่ 1 ด้วยดอกพุด1ดอก ต่อมาในชั้นที่ 2 พับจับจีบกลีบกุหลาบ ร้อยลงไป ให้กลีบกุหลาบ สับหว่างกับชั้นที่ 1 ร้อยดอกพุดอยู่ระหว่างกลีบกุหลาบ และดอกพุดของชั้นที่ 1 ดอกที่ 2 อยู่ระหว่างดอกพุดและดอกกุหลาบ จากนั้นร้อยกลีบกุหลาบลงไป1กลีบ อยู่ระหว่างกลีบกุหลาบ2กลีบ ดอกพุด1ดอก ดอกพุดดอกที่2กลีบกุหลาบ1กลีบ ดอกพุดดอกที่1และดอกพุดดอกที่2ขั้นตอนต่อมาเป็นชั้นที่3พับจับจีบกลีบกุหลาบ กลีบกุหลาบกลีบแรกให้ชิดกับดอกพุดของชั้นที่2กลีบที่2สับวางกับกลีบกุหลาบ1กลีบของชั้นที่2ดอกพุด1ดอก จะตรงกับชั้นที่1กลีบกุหลาบ2กลีบสับหว่างกับชั้นที่2ดอกพุด1ดอก อยู่ระหว่างดอกพุด2ดอกของชั้นที่2และ กลีบกุหลาบ2กลีบ จบชั้นที่ 3 ด้วยดอกพุด1ดอก ต่อมาชั้นที่ 4 ร้อยดอกพุดลงไป1ดอก โดยให้อยู่ระหว่างกลีบกุหลาบ2กลีบของชั้นก่อนหน้า กลีบกุหลาบ ร้อย สับหว่างกับดอกพุด ดอกพุดอยู่ระหว่างกลีบกุหลาบ2กลีบของชั้นก่อนหน้า กลีบกุหลาบ อยู่ฝั่งขวาของดอกพุด และกลีบกุหลาบอีก1กลีบ อยู่ฝั่งซ้ายของดอกพุด ดอกพุด1ดอกอยู่ระหว่างกลีบกุหลาบ2กลีบ ของชั้นก่อนหน้า และจบชั้นนี้ด้วย กลีบกุหลาบ2กลีบ ชั้นต่อมา ชั้นที่ 5 ร้อยดอกพุดลงไป1ดอก ดอกที่ 2 กลีบกุหลาบ1ดอกพุด2ดอกเรียงชิดกัน กลีบกุหลาบ1ดอกพุด2และจบชั้นนี้ด้วยกลีบกุหลาบ1ชั้นต่อมา ชั้นที่ 6 ร้อยดอกพุด1สังเกตดอกพุดจะเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน กลีบกุหลาบ2และดอกพุด1ดอกตรงกลางระหว่างดอกพุดของชั้นก่อนหน้า กลีบกุหลาบ2ดอกพุด1อยู่ตรงกลาง และ กลีบกุหลาบ2จบชั้นที่ 6 จากนั้นเราก็ร้อยซ้ำชั้นที่ 7 เหมือนชั้นที่ 1 มาลัยกลมลายตาประชุมเล็ก หรือลายประทัด ลักษณะ ดอกพุดประชุมกัน4ดอก เป็นลักษณะเหมือน รูปทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด อันนี้ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องอาจารย์ Jakkrapan Roopngam ด้วยนะครับ สวัสดีครับ